เมื่อเกิดคราบที่ปลายปากเป็นสีแดงนะครับ ก็จะเกิดอุบัติเหตุเนี่ยอยู่บ่อยครั้งนะครับ ทั้งบาดเจ็บสาหัสจนถึงตายครับ เพื่อนๆเคยได้ยินประวัติหงส์ยักษ์ของวัดห้วยลึกจังหวัดประจวบตัวนี้ไหมครับ ผมว่าหลายคนคงเคยได้ยินนะครับ แต่หลายคนก็อาจจะยังไม่เคยได้ยินนะครับ แต่ถ้าใครไปทางใต้นะครับ และไปเส้นถนนเพชรเกษมนะครับ จะเห็นหงส์ยักษ์ตัวนี้ครับ ตั้งสง่าอยู่ริมทางนะครับ เห็นแน่นอนครับ ถ้าไม่หลับนะครับ แล้วก็ไม่ใช่สร้างเพื่อเป็นแลนด์มาร์คหรือถ่ายรูปไปนะครับ แต่หงส์ยักษ์ตัวนี้เขามีตำนานของเขานะครับ และผมจะมาเล่าให้ฟังครับ ที่เขาเล่าขานกันมานะครับ เท่าที่ผมหาข้อมูลมานะครับ ในอดีตนะครับ วัดแห่งนี้ไม่ใช่ชื่อว่าวัดห้วยลึกนะครับ แต่เป็นสำนักสงฆ์ชื่อว่าห้วยหงทองนะครับ และที่ได้สร้างหงส์ตัวนี้ขึ้นมานะครับ เนื่องจากพระอาจารย์ได้ฝันถึงหงส์นะครับ จึงได้สร้างหงส์ตัวนี้ขึ้นมา อุปกรณ์ที่ใช้ในการสร้างนะครับ ก็เป็นทางรถไฟเก่าครับ ใช้เป็นโครงเหล็กข้างใน ส่วนข้างนอกก็ใช้ปูนฉาบให้เป็นรูปหงส์นี่แหละครับ แค่รู้อุปกรณ์ที่ใช้สร้างยังหลอนขนาดนี้นะครับ เดี๋ยวไปฟังกันต่อครับ จริงๆหงส์ยักษ์นะครับ ไม่ได้ติดถนนนะครับ แต่ถนนนะครับ เข้าไปติดหงส์ยักษ์นะครับ เหมือนในรูปนี้จะเห็นว่าหงส์ยักษ์ติดกับถนนใช่ไหมครับ เมื่อก่อนถนนจะเป็นสองเลนนะครับ ตอนขยายเป็นสี่เลนก็ทำให้หงส์เนี่ยติดกับถนนใช่ไหมครับ และปากของหงส์เนี่ยครับ ยื่นออกไปกลางถนนทำให้บดบังทัศนียภาพนะครับ กรมทางหลวงครับ กรมขนส่งนะครับ ก็คิดว่าเอ้ยมันบดบังทัศนียภาพ เราจะทำการรื้อถอนนะครับ ก็ได้นำทีมรื้อถอนนะครับนำคนงานเข้าไปนะครับ คนงานที่จะทำการรื้อถอนก็ตกกลางคืนก็ฝันถึงเห็นหงส์ยักษ์ ว่ามาเหยียบมาจิก หรือบางคนได้ยินเสียงโหยหวนของหงส์ยักษ์ ที่หนักกว่านั้นนะครับ ทีมวิศวกรนะครับ เห็นหงส์ยักษ์นะครับ อยู่จากฝั่งวัดห้วยลึกไปอยู่อีกฝ่ายหนึ่งครับ ทำให้ไม่มีการรื้อถอนจนถึงปัจจุบันนี้นะครับ แล้วก็ยังมีอีกหลายคนเล่าว่านะครับ เวลาขับรถผ่านตอนกลางคืนเนี่ยครับ ได้ยินโหยหวนของหงส์ยักษ์นะครับ บางคนยังเล่าอีกว่านะครับ หงส์ยักษ์เนี่ยครับ ย้ายไปอีกฝั่งหนึ่งครับ หรือบางทีนะครับ รูปปั้นก็หายไปเลยครับ แต่ยังมีที่หนักกว่านั้นนะครับ คือเวลาขับรถเนี่ยครับ เหมือนมีอะไรนะครับ บินโฉบรถของเขาใช่ไหมครับ ทำให้เขาเนี่ยนะครับ ต้องหักหลบครับ จนเกิดอุบัติเหตุครับ แล้วก็ยังมีอีกตำนานหนึ่งนะครับ เล่าว่านะครับ ว่าหงส์ตัวนี้ครับ มีคราบเลือดอยู่ที่ปากนะครับ และเกิดอุบัติเหตุหลายครั้งมากเลยนะครับ ผมต้องบอกก่อนนะครับ อันนี้เป็นความเชื่อนะครับ ที่เล่าต่อกันมานะครับ ว่ามีช่วงเวลาหนึ่งครับ ปากของหงส์ยักษ์เนี่ยครับ จะเหมือนมีสีแดงติดอยู่นะครับ คล้ายกับคราบเลือดนะครับ ติดอยู่ที่ปลายปากนะครับ แต่ชาวบ้านบางคนว่าสีตกนะครับ แต่เมื่อเกิดคราบที่ปลายปากเป็นสีแดงนะครับ ก็จะเกิดอุบัติเหตุเนี่ยอยู่บ่อยครั้งนะครับ ทั้งบาดเจ็บสาหัสจนถึงตายครับ ซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดบนปากหงส์นะครับ ชาวบ้านก็เชื่อว่าอาจเป็นสิ่งเหนือธรรมชาติ ที่หงส์นั้นน่ะหายไปเวลากลางคืน และโผล่ให้คนที่สัญจรไปมาบริเวณนั้นเห็นนะครับ และเกิดอุบัติเหตุและหงส์นั้นน่ะกินเลือดของคนที่เกิดอุบัติเหตุ ชาวบ้านหลายคนเขาเชื่อแบบนั้นนะครับ พอเวลาต่อมาเรื่องนี้เกิดบ่อย และทำให้คนที่อยู่ในวัดห้วยลึกนะครับ ก็จะทำการแก้ปัญหาในเรื่องความเชื่อ เพื่อจะทำให้คนสบายใจขึ้น ทางวัดจึงทำโซ่ตรวนไว้ที่ขาหงส์จึงทำให้ไม่มีอุบัติเหตุเกิดขึ้น หรือมีก็เกิดขึ้นน้อยมาก เพื่อนๆว่าแปลกไหมครับ เป็นไปได้ไงครับ แต่ที่มีโซ่ตรวนก็นึกว่าทุกอย่างจะดีขึ้นใช่ไหมครับ กลับกลายเป็นอีกอย่างหนึ่งคือเมื่อคนขับรถผ่านเวลากลางคืนนะครับ จะได้ยินเสียงโหยหวน เสียงร้องเวลากลางคืนครับ พอวัดห้วยลึกได้ยิน ก็ทำการตัดโซ่ตรวนนั้นออก และก็ได้ทำการสร้างลูกหงส์ขึ้นมาทำให้ไม่เกิดอุบัติเหตุบริเวณนั้นอีกเลย หลายคนจึงคิดว่าที่เห็นหงส์ข้ามไปข้ามมา อาจเป็นเพราะว่าหงส์นั้นกำลังตามหาลูกหงส์อยู่ และคุณคิดว่าเรื่องเล่านี้เป็นอย่างไรบ้างครับ เชื่อหรือไม่เชื่อล่ะครับ ถ้าไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่นะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบลงแล้วนะครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แก่ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ